สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีหลักสูตรปริญญาที่ประเทศสิงคโปร์มาแนะนำค่ะ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ค่ะ เรียนปริญญาตรีเพียง สอง ปีจบ หลักสูตรปริญญาตรีสถาบัน แอล เอส บี เอฟ ประเทศสิงคโปร์ รับนักศึกษาตั้งแต่ระดับชั้น ม ห้า เป็นต้นไป แต่ถ้าน้องๆจบ ม หก มาแล้วก็สามารถเรียนปริญญาตรีให้จบภายใน ยี่สิบสี่ เดือนได้เลยค่ะ โดยเรียนเป็นหลักสูตร Diploma Advanced Diploma และ Top Up Bachelor รวมกันทั้งหมด ยี่สิบสี่ เดือนค่ะ คุณสมบัติผู้เข้าเรียนนะคะ นอกจากวุฒิการศึกษาแล้วก็ยังจะต้องมีพื้นฐานภาษาอังกฤษด้วย ถ้าใครยังไม่มีผลสอบภาษาอังกฤษก็สามารถสอบภาษาอังกฤษกับทางสถาบันได้ หรือถ้าภาษาอังกฤษยังไม่เก่งก็สามารถมาเรียนภาษาได้ด้วยค่ะ มีสาขาอะไรบ้าง ลองอ่านดูกันได้เลยค่ะ ส่วนค่าเรียนนะคะ แต่ละหลักสูตรก็ตามข้างบนนี้เลยค่ะ ทำไมถึงน่าไปเรียนที่สิงคโปร์ เพราะว่า location ดีปลอดภัย เดินทางสะดวก วีซ่าก็ง่ายแสนง่ายไม่ต้องใช้ statement วุฒิการศึกษาก็ดี และมีสาขา top ฮิตให้เรียน มี internship ให้ฝึกงานด้วยนะคะสำหรับบางสาขา นอกจากการเรียนแล้ว ทางสถาบันก็ยังมีกิจกรรมต่างๆ ให้ทำระหว่างที่เรียนด้วยค่ะ สถาบันตั้งอยู่ใจกลางเมืองเดินทางสะดวกด้วยรถไฟฟ้าและรถประจำทางหลายสาย อยากสมัครแล้วต้องทำยังไงคะ แอดไลน์หรือแอด Facebook เรามาได้เลยนะคะ มีคนช่วยเหลือทุกขั้นตอนเลยค่ะ แค่นี้ก็จะได้ไปสิงคโปร์กันแล้ว